ดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมชื่ออะไรผมชื่อก้านะวันนี้เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า All Star ครับเนื่องจากว่าผม เป็นผู้เล่น All Star นะครับผมที่เล่นมานานแล้วเนาะก็เลยจะมาแบบเล่นคอนเทนต์นะครับผมสร้าง ID ใหม่นะแล้วก็ มาฟาร์มกันนะครับผมโอเคฮะก็เปิดมานะฮะเขาจะให้เราฮะอัญเชิญ กดอัญเชิญไปเลยฮะโอเค ทำไมภาพเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยได้โกคูครับผมอัญเชิญไปอีกเลยอีกตัวหนึ่ง มีเสียงอะไรขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับได้นารูโตะ ได้จระเข้น่าจะเป็นคอกโคได นะครับผมโอเคครับผมเลือก4ดาว คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับผมของ All Star เนาะ มันจะให้เราเลือก2ตัวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับได้ปรับใหม่มาแล้วโอเค ก็คุยไปนะครับคือเราจะเล่นตั้งแต่ ID ใหม่เลยนะครับผมก็คือแบบเปิดมาเล่น ID ใหม่นะครับ ID นี้จะมีชื่อว่า IC Work ซึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรเหมือนกันนะครับโอเคฮะ คุยอยู่ฮะอันนี้คือมันคุยว่าให้ไปไหนไม่รู้ อันนี้ก็คือโอเคเราจะไป story หรือไม่โอเคครับ story โอเคฮะก็เราจะเล่นตามเกมไปก่อนนะ คือผมก็พูดตรงๆนะกูไม่ค่อยฟังอังกฤษออก นะ แต่ โอเคเดี๋ยวเราไปลง IN ดีกว่าเริ่มแรกกูจะลง story นะคิดไปคิดมา IN น่าดีแล้ว เพราะว่า IN นะครับเป็นโหมดที่เราสามารถที่จะ ฟาร์มเวลนะครับซึ่งเอาจริงๆ ถ้าผมเล่นแปลกๆขออภัยเพราะว่าผมฟัง อังกฤษไม่ออกผมอ่านไม่ออกผม ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เรียนไม่ได้ดีไม่ได้เก่งด้วยนะครับขออภัยจริงๆ สำหรับใครที่ขัดใจในการเล่นของผมนะก็เม้นกันได้นะว่าทำยังไงอะไรยังไงแนะนำได้ครับผมโอเคฮะเปิดมาแล้วครับผมเวล0เลือกแบบปกติครับผมคูณ2เลยก็ได้ ก็คูได้ครับผมน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้ว โอเคฮะก็เพื่อใครไม่รู้ครับว่า All Star คือ map แนวอะไร มันเป็น map แนว tower defense นะครับผมก็คือสุ่มตัวละครอนิเมะนะครับผมแล้วก็เอามาเล่นนั่นเองนี่ครับผมมันจะมีตัวออกมาให้เรากันฐานนะ อันนี้โหมด IN นะครับผมโอเค นี่ครับผมมอนมาแล้วนี่เราก็ปล่อยมาเลยถ้ามีเสียงอะไรขออภัยอีกรอบหนึ่ง เราก็กดใช้ไปก่อนนะครับเราต้องการเงิน โกคูเราต้องการโกคูก่อนระวังโกคูไว้ตรงนี้ อ๋อ300 บาทนะครับไม่มีตังค์นะจน โอเคครับผมนี่ฮะ คือมอนมาจากค่อนข้าง ไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ไม่ได้กาก โอเคครับผมเราก็โกคูไปก่อนคือผมขอบอกนะครับว่าผมจะไม่ใส่โค้ด นะครับผมนี่ฮะ เราได้ปล่อยไปแล้วตัวหนึ่ง จะตายแล้วครับ ทีนึงอีกทีนึง ค่อนข้างนานนะโกคูไม่เป็นไรครับผม นี่ครับข้อโคได น่าจะใช้พอสู้ได้นะเดี๋ยวเรา auto skip เลยแล้วกันเดี๋ยวเราก็คุยอีกตัวหนึ่งครับผมก็เนื่องจากว่าเป็น ID ใหม่มันจะเล่นค่อนข้าง ยากนะครับผมอันนี้ขอพูดเลยนะว่ายากจริงโอเคครับผมตอนนี้ damage 400ก็อาจจะไม่ได้ quest damage ที่เยอะมากนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แย่ นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะวาง หรืออัพดีเดี๋ยวเราจะอัพคอคูไดนะครับผมโอเคฮะ คอคูไดน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วตอนนี้ นี่ฮะ ค่อยๆเล่นไปฮะ โอเคครับถ้ามีเสียงอะไรขออภัยจริงๆนะผมพยายามพูดเพื่อรักเสียงอยู่ ขออภัยด้วยนะฮะเนื่องจากห้องไม่มีอะไรเลย มีแต่ตูดเอ้ยไม่ใช่แล้วฮะเราจะไม่เกกัน อัพไอตัวนี้ไปครับผม แล้วก็เขาโคดายไปตรงนี้ ก็เกมนี้ครับในคลิปนี้เราไม่ได้เล่นตาเดียวแน่นอนครับผมเพราะว่าเราต้องหาเพชรมาสุ่มตัวด้วย โอเคครับผมแล้วก็เอามาเล่นต่อ เอาโคดาย600ครับผม ปล่อยค่อนข้างเร็วนะตัว ไอตัวนี้หลุดอีกแล้วครับผมตัวนี้หลุดไม่เป็นไรหรอก21เอง โอเคครับ นี่ฮะ600กดอัพไปเลยกดอัพไปด้วยสวยครับผม เดี๋ยวผมจะปรับเป็นสุดท้ายนะครับผมเพื่อ ที่จะได้ง่ายๆนะอันนี้คือข้อโคได ได้มี53ซึ่งค่าตัวอะไรไม่ค่อยตายเท่าไหร่เลย ก็ไม่รู้ทำไมไม่ตายนะฮะโอเคฮะ ก็ไอดีหลักผมก็ไม่แน่ใจว่าเก่งหรือไม่นะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือ เป็นไอดีที่ ผมเล่นมาตั้งแต่ตอนผมม.2 ซึ่งตอนนี้ผมม.6 เรียบร้อยแล้วโอเคครับผม ก็ โอเคกดไปฮะผมน่าจะเคยอัดคลิปอยู่นะแต่ว่าคลิปน่าจะลบไปแล้วมั้ง ไม่รู้โอเคเราได้แล้วฮะ นี่ โอเคครับผม กดอัพโกคูไปเรียบร้อย เดี๋ยวก็ให้โกคูยิงไปก่อนครับผมเพราะว่าเราก็ไม่มีตังค์เนาะเราต้องรอแบบตังค์ก่อนคืออันที่จริงอยากกด auto skip นะแต่ว่าผมกลัวผมไม่ไหวอะ ขออนุญาตยังไม่กดก่อน โอเคครับผมน่าจะไหวหรือเปล่า นี่ฮะโอเค ตรงนี้นะฮะ1,100รอเก็บเลย ระยะเพิ่มจาก15เป็น18ซึ่ง15เนี่ยถือว่าน้อยมากเลยนะ แต่ว่าความเร็วโจมตีก็ใช้ได้นะครับผมโอเคฮะนี่กดไปเลยนี่ครับผม โอเคครับนี่โกคูอย่าเพิ่งอัพตอนนี้เราอัพอันนี้ก่อนเฮ้ยนารูโตะเราไม่เคยใช้เลยใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยใช้ครับผมเอาโคโคไดก่อนโคโคไดน่าจะเป็นโอเค83แล้ว ข้าม wave เลยก็ได้ครับผมโคโคไดน่าจะอยู่ในระดับที่เล่นได้แล้วโอเคครับผม ก็ วางโกคูหรือไม่ดี เอาเป็น Crocodile เหมือนเดิมครับผม ก็ไม่มีอะไรกดก็กด Crocodile ครับผม ไม่รู้เรื่องอะไร Crocodile ครับผมโอเค เราจะไม่ auto skip นะฮะเราจะค่อยๆเล่นหรือเราก็ auto ไปเลยก็ได้ auto ดีกว่าครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา ก็แค่จะมาลองเอาเพชรก่อนนะครับช่วงแรกคือผมขอบอกก่อนนะว่าผมไม่มีประสบการณ์การลองเล่นใหม่ คือเคยมีแต่ว่าผมไม่ได้เล่นใหม่แบบเก่งเวอร์ขนาดนั้นนะครับผมก็ขออภัยจริงๆก็ทีนี้เราก็จะมาลองเล่นใหม่เลยแต่แรกเลยโดยที่เราจะไม่ใส่โค้ดย้ำว่าไม่ใส่โค้ดนะครับผม ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากและผมก็จะไม่ขอความช่วยเหลือจากใครด้วย อันนี้ครับผมโอเคครับศูนย์แล้วตัวนี้ max แล้วครับผม นี่ฮะ เราก็ปล่อยไว้ตรงนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Crocodile เราจะปล่อยไว้ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ Crocodile ไหมนะครับเพราะว่ามันชื่อว่าจระเข้ โอเคครับผม กดมาอย่างนี้ตัวนี้ปล่อยมาตรงนี้แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตามแผนนะครับ ก็คือน่าจะเป็นการยื้อที่น่าจะได้มากที่สุดแล้วนะครับผมก็คือผมจะไม่กด auto skip ผมจะ skip เองเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมจะได้ชัวร์ว่ามันไหวหรือไม่ไหวนะครับผมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะไหว โอเคอันนี้ก็ น่าจะไหวอยู่มั้ง โอเคมันมีตัวนี้ด้วยตายแล้วครับผมโอเคฮะ อันนี้คือไหวแน่นอนครับผมได้ 2-3 ตัวแล้วเดี๋ยวเราจะ วางไว้ตรงนี้นะครับผมวางให้เหมือนตอนวางหนวดดำนะครับผมก็คือปกติถ้าหนวดดำ เขาจะวางอย่างนี้ตรงนี้ตรงนี้เราจะวางอย่างนั้นเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะแตกต่างนิดนึง นะครับตรงที่ผมจะวางแบบ ทั่วๆแมปไปเลยโอเคครับผม เนื่องจาก Crocodile เป็น AOE นะครับน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วแต่ถ้าให้ดีจะได้5ดาวนะ5ดาวนะครับเกมนี้ในปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นตัวที่กากมากเฮ้ยมันไม่ได้กากขนาดนั้นนะแต่ว่ามันอยู่ในระดับที่มันมีตัวที่เก่งกว่าแต่สำหรับมือใหม่นะครับ5ดาวนะครับถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมโอเคครับ นี่ฮะเราน่าจะ auto ได้นะเหลือ13เอง นี่ครับผมเรามาวางไว้ตรงนี้อีกโอเค อัพไปเลยนี่เสร็จแล้วครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นพายุทรายนะครับผมไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน มันเหมือนแบบ ทอร์นาโดทรายประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆ All Star นะครับเป็นแบบที่ค่อนข้าง เล่นสนุกนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอ้ map Tower Defense คือ map มันชื่อนี้จริงๆนะครับผมก็คือ Tower Defense ซึ่ง ผมก็เคยเล่นในสมัยก่อนนะครับซึ่งมันเป็น map ที่สนุกมาก เราอัพโกคูเลยนะครับผมโอเคฮะ เราไม่มีตัวเงินนะคือถ้าเป้าหมายผมนะครับคือต้องการตัวเงินมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเงินนะครับทำให้เราผลิตเงินได้มากขึ้น เราก็จะยื้อเกมได้มากขึ้นหาอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับผม ซึ่งตัวเงินที่ดีที่สุดในปัจจุบันก็คือ Speed Wagon นั่นเองนะครับผมโอเคฮะ เราเริ่มไหวแล้วครับผมโอเค คือตัวหนึ่งนะครับเราจะวางได้8ตัวเนาะ ในสล็อตหนึ่งอะนะสำหรับบางตัวส่วนบางตัวอาจจะได้แค่1ตัวนะครับผม ก็1ตัวเนี่ยคือจะเป็น1ตัวที่แรงมากนะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีตัวเริ่มต้นนะเราไม่ต้องเอาอะไรมาก โอเคครับผมโกคูให้ max เลยเรามีคอโกดานะครับ4ตัว5ตัวเอ้ยมี4ตัว โอเคครับผม4ตัวแล้ว up ไปต่อเรียบร้อย skip เลยครับผมน่าจะไหวนะ คือถ้าไม่ไหวก็คือมันจะไม่ไหวเลยนะครับตอนนี้ก็คือตอนนี้เราไหว นะโอเค เดี๋ยวเราจะกดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตาแรกนะเราจะไม่ skip เลยทันทีเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราไหวหรือไม่ไหวนะครับผมโอเคฮะ กดไปเลย ตอนนี้ครับโกคูตี5วิถ้วน คอคูได4วินะครับเป็นตัวที่ตีเร็วมากนะคือสำหรับ meta สมัยก่อนนะครับตีเร็วนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่า มันเคลียร์ wave ได้ไวทำอะไรได้ไวโอเคครับผมก็ตามนี้แหละผมไม่แน่ใจนะว่าสมัยก่อนอีกสมัยหนึ่งมันเป็นยังไง แต่ถ้าสมัยแรกๆเลยตีเร็วน่าจะจำเป็นสุด นะในการลง story นะครับผม ขอย้ำว่า story ไม่ใช่อินอย่าเพิ่งดราม่ากูนะโอเคครับผมแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าอินก็ด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือ story นะครับ meta story ตีไวนะครับผมโอเคฮะ อันนี้คือวันแรกนะเราต้อง ค่อยๆเล่นโอเคครับ ไอตัวนี้ตันแล้ว เดี๋ยวขอนับก่อนนะครับ1 2 3 4 5เหลืออีก3ตัวผมกะว่าจะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้1ตัว 6แล้วก็8ตรงนี้ นับถูกป่าวะเอาใหม่ดิ3 4 5 6ไม่ดิอันนี้6ใช่ไหมผมจะวางไว้ตรงนี้1แล้วก็ตรงนี้อีก1ตัวครับเอาไว้เสริม damage โอเคครับผมเริ่มเลยแล้วกันเราจะวางไว้ตรงนี้เพื่อดักไว้ ข้ามคลื่นเลยครับผมข้ามคลื่นน่าจะไหวนะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ไว้ตรงนี้โอเคครับผมอ๋อครบ8แล้วเหรอเอาในอีกตัว1 2 3 4 5 6นะเดี๋ยวนะอ๋อนี่7แล้วก็นี่8อุ้ยขอไปเลยลืมโอเคครับต่อไปครับผมวาง ไว้ตรงนี้ครับตามแผน ตรงนี้จะเป็นตัว damage ของเราเลยนะครับก็คือ มันจะมีตัว damage 2ตัวนะสำหรับมือใหม่อันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีนะแต่ผมจะเล่นแบบไม่ใส่โค้ดนะแต่ถ้าใส่โค้ดจะเล่นง่ายกว่านี้ ซึ่งนะครับผมก็รัดขั้นตอนการสอนมันด้วยนะมันเลยไม่ได้เปิดให้ผมสุ่ม อันนี้ขออภัยจริงๆผม จะรีบมาลงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลง story นะผมโอเค ได้แล้วครับ25 wave นะเดี๋ยว auto skip เลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าน่าจะไหวแล้ว ข้ามคืออัตโนมัติเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเบื่อกันนะโอเค แต่ตอนนี้ก็คือ เล่นใหม่นะครับไม่ค่อยได้แลกไม่ได้อะไรเท่าไหร่เราก็เปิดไปเถอะโอเคครับผม เดี๋ยวปิดเลือดก่อนนะครับเพื่อ อะไรไม่รู้ปิดไปเถอะโอเคครับผม 1,500 แล้ว ตรงนี้ก็มีเลือดใกล้ตายหมดแล้วครับผมโอเคครับถ้ามันไม่ตายมันจะมาเจอด่านนี้อีกด่านนี้อีก โอเคครับผมไอตัวนี้น่าจะ ชิบหายของแท้ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันโอเคฮะ ก็คือเราน่าจะได้30 wave นะก็คือเราจะได้ตัว EXP มาแล้วก็เอาไปปั้นตัวละครนะครับผมก็ เป็น map ที่เป็นอย่างนี้นะครับซึ่งทำให้คนสามารถเล่นได้เรื่อยๆเลย ก็ถามว่าเบื่อไหมคนอาจจะเบื่อนะครับผมแต่ว่า ก็เป็น map ที่ มันก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับลงอินกับเพื่อนเอาสนุกเอาก็ได้ครับผมโอเคฮะ เราก็ผ่านเรียบร้อยหรือเปล่าโอเคครับเราแพ้แล้วครับ จบเกมครับผมโอเคเราได้ damage ประมาณ193,000นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเยอะหรือไม่นะครับผมน่าจะประมาณพอดีพอดี พอดีพอดีทุยโอเคครับผมพอดีพอดี โอเคช่างหัวมันเถอะโอเคครับผมเรากดแล้ว นั่นเอง ได้ประมาณ 190,000 ซึ่งเดี๋ยวเราก็ถ้าถามว่าทำไมผมถึงรอรับ damage เพราะว่าอะไรเพราะว่า quest damage นะครับมันจะมีอยู่ซึ่งมันให้เพชรเราเยอะมาก พอเราได้เพชรปุ๊บเราก็สามารถไปเล่น เอาไปสุ่มเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับผมที่เราอยากทำนะโอเคครับผมเราก็กลับมาที่เดิมแล้ว โอเคครับรอกันนะครับนี่ครับมันจะมีให้สุ่มอันนี้คือ quest damage นะครับ170ถือว่าได้เยอะไหมผม ไม่ทราบแน่ชัด โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปกดสุ่มเลย อันนี้คือตัว ไม่แน่ใจว่าเก่งไหมนะแต่ตัวนี้ถ้าถามว่าเก่งไหมถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ต้นเกม อย่างดีเลย โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจะสุ่มตู้นี้กัน แต่ก่อนสุ่มขอกดตัวนี้ก่อนแล้วกันโอเคครับ คือใจจริงอยากได้สัก อุ้ยเดี๋ยวนะมันแจกด้วยเหรอ Stardust เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะใช้ Stardust เลยแนะนำนะครับกดตรงนี้ หาตู้ดีๆนะครับผมเอาตู้ ตัวนี้ก็ได้ครับโกโจ ตู้นี้แนะนำเป็นโซโลกับไอ อะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยชื่ออะไรไม่รู้นะครับโอเคตู้นี้ ยูกาเมสน่าจะดีที่เหลือผมไม่รู้นะโอเคเราจะสุ่มตู้ ไหนดีเราจะสุ่มตู้ โกโจแล้วกันนะครับมือใหม่นะคือเอาจริงๆเราสุ่มไปเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเรายังไม่เวล100โอเคครับมันเป็นสีม่วงอย่างนี้ก็ น่าจะไม่ได้นะ โอเคครับผมเราจะได้ตัวมาด้วยก็ตัวพวกนี้ ไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ว่ามันสามารถช่วยเหลือเราได้นะให้เราเล่นง่ายขึ้นได้อยู่ สำหรับมือใหม่นะผมคิดว่าสุ่มๆไปเถอะ นี่ครับผมโอเคฮะเราได้แล้วส่งไปอีกทีหนึ่งวิสล็อตเต็มนะครับ โอเคเราก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยว ผมขออนุญาตนะผมขออนุญาตถอดตัวนี้ออกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัว4ดาวไปแทน4ดาวเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ อันนี้น่าจะดีผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดีไหมแล้วก็ครับโอเคเราจะ ย่อยให้ข้อคูไดนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้กูก็มีดีแค่ข้อคูไดนั่นแหละ โอเคครับผม โอเคครับตาม15ใช่ไหม เราสามารถเพิ่มช่องคนได้ด้วยการ ตรงไหนนะตะกี้มันจะมีให้เพิ่มช่องคนอยู่นี่ครับตรงนี้150เพชรเพื่อเพิ่มสล็อตเพิ่มไปเลยก็ได้นะ โอเคครับผมก็ สุ่มไปอีกนะครับอาจจะได้โกโจนะถ้าโชคดีเราจะได้โกโจ แต่ถ้าโชคร้ายก็คือเราจะไม่ได้นะครับโอเคน่าจะไม่ได้นะเพราะว่าบอลสีม่วงนะ โอเคผมถ้ามีเอ้ย5ดาวเด้งนะครับโอเค ถือว่าเป็นอะไรที่ดีถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับถ้า5ดาวเด้งโอเคครับไมกี้ดีนะฮะ ใครจะใช้ก็เอ้ยเราได้ อ่านไม่ออกนะครับมันชื่ออะไรก่อน <laughs> โอเคครับถ้าให้ดีก็อยากได้ออฟเงินแล้วกดมาตอนไหนเนี่ย นี่ครับตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับสามารถทำเป็น7ดาวได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะตะกี้กูกดออกโทษทีเลย6ดาวนะครับทำเป็น6ดาวได้แต่ว่าเป็น6ดาวที่เก่งพอตัวโอเคครับผมเราก็กดไปเลยได้บอลม่วงอีกแล้วไม่น่าได้ อะไรนะครับน่าจะได้ซ้ำเหมือนเดิมไม่น่าได้เกินเนี่ยแล้ว โอเคครับผม ซูมไปเลยฮะ ยังไงเราก็ไม่น่าได้อยู่แล้วอุ้ยอะไรนะ โอเคครับได้ตัวเงินด้วยครับผมอุ้ยเกมนี้ถือว่าเราเริ่มต้นได้ดีอยู่นะครับก็คือ เราได้ทั้งตัวทำ6ดาวแล้วก็ตัวเงินไอตัวนี้นะครับตัวเงินนะเก็บไว้เลยแล้วก็ อันนี้นะครับน่าจะได้ใช้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นตัวที่ปั๊ม damage ได้ดีเลยนะครับผมโอเค ก็ถ้าผมพูดเร็วขออภัยจริงๆนะครับผมพยายามปิดเสียงอื่นๆต่างๆนานา ด้วยโอเค ส่งโกโจต่อนะครับผมคืออยากได้โกโจไม่ได้อยากได้ตัวนี้นะ ตัวนั้นก็คือว่าเป็นตัว rare ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าอยากได้โกโจมากกว่า โอเคครับผมคาเนกิไม่แน่ใจว่าเก่งไหมโอเค มันตัวอะไรวะเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็ถือว่าเก่งกันนะครับก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งเลยทีเดียวที่มีโคนันมาด้วย ไม่สนครับผมสุ่มโกโจต่อนะครับเพราะว่าโกโจเป็นตัวที่ ติด meta ในตอนนี้ซึ่ง เป็นตัวที่ติดดีเลยพอตัวเลยนะครับผมโอเค สุ่มไปเลยครับผม นี่ฮะเราก็ คือมันจะไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับผมต้นเกมนะได้แอนนี่ด้วย ได้ตัวมาค่อนข้างดีนะครับผมโอเคกดได้แล้ว นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะครับ เราเอาเข้าโคไดออกก็ได้นะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้เป็นหัวหน้านะครับ เพราะว่ามันจะมี buff ข้างล่างด้วย โอเค ต่อไปก็แอนนี่นะฮะ แล้วก็ประมาณนี้แหละ อีกตัวหนึ่งเอาเป็น โกโจแล้วกันครับ โกโจร่างนี้ไม่แน่ใจว่าหยุดเวลาได้ไหม แต่เอาไปก่อนนะครับผม โอเค โอเคครับผม ลงอินต่อเลยครับผม เวล19แล้วนะฮะ มือใหม่เล่นวันแรกก็เวล19แล้ว ได้ตัวดีด้วยตัวหนึ่ง เรากดไปเลย อันนี้เป็น ID ใหม่นะครับผม ก็เล่นวันแรกเลย ดวงดีอยู่นะ ได้ตัวนี้ เราจะกดแบบปกติเหมือนเดิมครับผม โอเคฮะ กดตัวนี้เอ้ยระยะกว้างนะเนี่ย ถือว่ากว้างมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ เราเป็นมือใหม่นะครับ เราต้องวางอย่างนี้ก่อน นะ มันถึงจะค่อนข้างดี ตี4วิครับผม นี่ครับผม ก็ถือว่าเล่นง่ายขึ้นนะ ผมไม่แน่ใจว่าวางได้กี่ตัว แต่น่าจะ5นะ โอเคครับผมได้ตัวเงินแล้ววางตัวเงินไว้ตรงนี้นะครับ รอ เกมจบก่อน รอเราได้ตังค์นะครับ ต่อ wave โอเคครับได้ตังค์ต่อ wave แต่ตังค์ไม่พอ เจริญพอนะครับผม โอเค ตังค์พอแล้วก็วางต่อครับผม ค่าอัพ500เพื่อไป1,000นะครับ อันนี้ก็ เอฟเฟกต์มันจะมาช้ากว่า damage นะครับ ก็อันนี้ต้องเข้าใจในตัวเกมด้วยนะ มันเป็น gameplay ของมัน โอเคเราอัพตัวนี้เลย วางตัวเงินไปก่อนนะครับ ช่วงแรกๆ อันนี้น่าจะเป็นแผนผมนะ วางตัวเงินไปแล้วเราก็เอาตัวนี้เอามากองกันตรงนี้ทีหลัง เราจะยังไม่อัพก่อนนะครับผม โอเค มันก็ AOE นะ แต่ AOE มันสั้นเกินนะครับผม แต่ก็ถือว่าได้เยอะสำหรับร่างนี้ เราได้500ต่อ wave แล้ว ทีนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะไม่ขายก่อนนะ เราจะวางไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งโอเคครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะอัพไอตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้เราจะไม่อัพ เพราะว่ายังไง เราก็ต้องมากองกันอยู่ตรงนี้อยู่ดี วางไว้ครับผม อัพไป300ตัวนี้ เราจะยังไม่อัพก่อนนะ เราจะวางไปก่อน ให้ครบ8ก่อนนะครับผม แล้วค่อยไปอัพต่อ โอเคครับ300แล้ว ตรงนี้อีกนะครับผม2 4 6 8น่าจะมี8แล้ว ต่อไปก็อัปเกรดนะครับผม อัปเกรดตัวไปเลย อัปเกรดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ อัปเกรดไปเลยก็ได้ฮะตัวเงิน แล้วไอตัวนี้ก็ max นะฮะ1 2 3 4 5 6 7เหลือตัวเดียวนะครับที่ยังไม่ max นะ โอเคฮะ เดี๋ยวถ้า max แล้ว โอเคครับ max แล้ว เราจะมาอัพตัวนี้ต่อนะฮะ เพื่อเพิ่ม damage นั่นเอง โอเคฮะ อัพไปเลย อันนี้คืออัพ max นะ 37,000ถือว่าใช้เงิน 10,000 ก็ถือว่าได้เยอะนะฮะ 10,000 เนี่ย มือใหม่ถือว่าได้เยอะมากนะ เราก็ตานี้จบอาจจะได้เพชรมาเยอะพอตัวเลย เดี๋ยวเราลงอินตานี้เสร็จเราจะพอกันก่อนนะฮะ แล้วก็ รอลงคลิปหน้าเนาะ ถ้ากระแสตอบรับดี เดี๋ยวผมจะมาทำอีกนะ โอเคครับผม อันนี้ตัวที่8ครับผม อัพตันแล้วครับ โอเค วางไม่ได้อีกแล้วนะ โอเคครับผม ต่อไปครับ แอนนี่ได้กี่ damage ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะลองวางก่อนนะ แต่น่าจะได้เยอะนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเป็นตัวใหม่ด้วย เนี่ยครับผม 34,000 อันนี้คือน่าจะยังไม่ถึงขั้นสูงสุดนะ ก็อาจจะมี damage เยอะกว่าตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมารอดูกันนะ เราน่าจะได้50 wave ขึ้นแน่ๆ คราวนี้ผมเริ่มมั่นใจแล้ว ได้ชัวร์ๆเนี่ย 52,000 damage ค่อนข้างเยอะกว่าตัวนี้นะครับผม แต่ว่าระยะสั้นกว่าเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคครับผม อัพตันแล้ว โอเค เดี๋ยววางอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะเร่ง speed กันสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนะครับ stream ผมนะครับ อาจจะเริ่ม stream จริงๆจังๆแล้วนะครับ ก็ อาจจะ stream ประมาณวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ แล้วก็ stream วันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ถ้าว่างถ้ามีเวลานะ ก็นั่นแหละครับผม ก็ฝาก stream ด้วยนะครับ ฝากมาดูกันด้วย โอเคครับผม อัพตันตัวที่4แล้ว เดี๋ยววางโกโจนะครับผม เดี๋ยวผมลองก่อน เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่แน่ใจว่าถึงไหมนะ อุ้ย ทำไมระยะแบบ ยืดเวลามันน่ารักจังอะ อันนี้ ระยะน่ารักมาก เดี๋ยวขายก่อนแล้วกัน โอเคครับผม เดี๋ยวผมอัพไอตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้างั้นนะ ระยะพี่เขาน่ารักเกินนะครับ <laughs> น้ำตาจะไหลเลย ระยะแบบโคตรน่ารัก เอ้ย นี่ไง ได้แล้ว โอเคผมวางโกโจครับ เดี๋ยวผมจะวางแบบนี้นะ ก็ไม่แน่ใจว่าถูกใจท่านผู้ชมไหมนะ แต่ว่าระยะมันสั้นแล้วผมก็ ไม่เคยหาข้อมูลเกี่ยวกับการหยุดเวลาเลยนะครับผมก็ ประมาณนี้แหละ ผมได้ หยุดเวลาเรามี5ตัว แล้วนะครับผมตอนนี้ก็นี่3แล้วก็4เอ้ยมี4ตัว วางแอนนี่ต่อครับผม โอเค wave 33แล้วนะฮะ โอเคครับผมแอนนี่ตันตัวสุดท้ายผมโอเค โอเคครับผมต่อไปนะ อัพโกโจ น่าจะดี ตอนนี้ wave 40แล้วนะเดี๋ยวเราวางโกโจไว้ ตรงนี้ด้วยอีกตัวหนึ่งดีไหมเอาวางตรงนี้ครับผม ผมไม่แน่ใจว่าถึงไหนนะเอาวางไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ น่าจะมีหมดเลยนะเราวางไว้ตรงนี้อีกตัวดีกว่า ครับผมโอเคเพื่อหยุดหรือเวลาได้นะ โอเคครับครบแล้วที่เหลือก็ เอามาวางเป็น damage เลยก็ได้นะ damage ประมาณ550โอเคครับผม เราไม่มี buff นะอีกตัวหนึ่งที่ต้องการนะครับมือใหม่นะเออร์วินถือว่าเป็นตัวที่ buff ดีอะไรดีนะครับผมโอเคฮะ ลองหยุดเวลาดู ครับผมก็หยุดประมาณนี้แหละ แต่ก็หยุดได้นิดเดียวนะครับผมแล้วก็ หาหยุดเลย แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม skill ไม่ได้แย่ อันนี้ก็คือ damage ลดไปแบบเยอะมากนะ เอาจริงนะคิดไปคิดมาลง EX ได้เลยนะครับเนี่ย นี้เนี่ย โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้ก็ wave 60แล้วซึ่ง เหมือนว่าจะเริ่มไม่ไหวกันแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะเริ่มกดใช้โกโจ นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ เริ่มไม่ค่อยไหวกันแล้วนะต้องมีโกโจมาช่วยแล้ว61แล้วครับผมโอเค เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแบบหยุดเวลานะครับผมเฉพาะบางที่นะครับผมบางที่ก็ไม่ได้หยุดบางที่ก็หยุดเพื่อยื้อนะครับผม ผมน่าจะได้แค่ยื้อละ wave 61นะครับผมถือว่าได้เยอะมากเลยสำหรับวันแรกนะครับผมตาแรก วิลิ้นพันขออภัยเลยนะ <laughs> ลิ้นพันเลยตอนนี้เนี่ย โอเคครับผมน่าจะต้องปิดเอฟเฟกต์แล้วละมั้งดู คุณดูเอฟเฟกต์ ไอ เอฟเฟกต์โคตรเชี่ยเลยโอเคครับผม wave 63นะปิดเอฟเฟกต์เถอะให้กูปิดเถอะ จะเข้าบ้านกูก็เข้าเลย <laughs> เอฟเฟกต์มันมาแล้วอุ้ยมันแรงมากเลยนะเอฟเฟกต์เนี่ย คือตะเกียเนี้ยเอฟเฟกต์ไม่ได้ขนาดนี้นะครับหลังจากที่ มอนหลุด ขอย้ำนะครับว่ามอนหลุด ก็เอฟเฟกต์ก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเลย นะครับผมโอเคฮะไอตัวนี้ติดอยู่ เดี๋ยวเรามาหยุดตัวนี้ก็ได้มาหยุดเวลา วิหยุดไปถึงตรงนี้โทษทีเลยวิเชี่ย คือมันหยุดช้าจังวะไอตัวโกโจเนี่ย หยุดค่อนข้างช้านะครับโกโจ อ๋อตัวนี้เคยโดนหยุดแล้วหรือเปล่า เนี่ยเคยโดนแล้ว โอเคครับผม65 wave นะ ก็ น่าจะได้เพชรเยอะพอตัวเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ damage เรา132นะครับผมโอเคคิวไป 1,289 โอเค91 92มันยังขึ้นได้อีกนะครับผมโอเค เราจะกลับไป ตรงสุ่มกันเลยนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อไปดูว่าตัวอะไรไหมสุ่ม เลเวลที่27มีเพชร500อันนี้คือตั้งแต่รอบแรกนะครับผมโอเคฮะ เรากดไปตรงนี้เลย 5,000 เพชรนะครับผมอันนี้คือ เพชรที่เราจะได้รับนะครับผมโอเค ประมาณ 5,000 กว่าเพชรนะไม่แน่ใจว่ากี่เพชรเหมือนกัน โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปดูตู้สุ่มกันนะครับตอนนี้เราก็มี 5,000 เพชร เนี่ยบูมานะครับแต่ว่าถ้าเราจะปลดล็อกด่านนี้เราต้องไปลง story ให้ถึงด่านที่มันต้องการนะครับผมซึ่งก็ยิ่งเสียดายมากเลยเนี่ยบูมาครับผม อีก25 นาทีดี ก็ ขอจบวันแรกไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครชอบเฮ้ยเดี๋ยวเกือบลืม นี่นะครับผมตัวมือใหม่นะ Star Pass อย่าลืมมารับกันด้วยนะฮะเวล1เฮ้ยผมลืมมากดเล่นเลยตรงนี้เนี่ยเฮ้ยถ้าได้นะ damage เยอะกว่านี้แน่เลย โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้กดติดตาม นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ